วันนี้เพียบเลย วันนี้เรามีอาสาทีมอาสา พา น้องๆมาเก็บขยะครับ ดูครับดูบรรยากาศในการที่ว่ามีขยะหรือเปล่านะครับโอ้โหเพียบ มหาศาลเลยครับดูรอบ โน่นกำลังเก็บอยู่ไกลๆนู่นครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับว่า จะมีขยะเยอะแค่ไหน
สวัสดีค่ะไอนะคะแล้วก็น้องพลอยเป็นลูกสาว
ครับ
วันนี้ได้พาน้องมาเก็บขยะแบบช่วยทำจิตอาสาเนาะที่บ้านพักตากอากาศบางปูสมุทรปราการ ก็ฝนก็ตกแต่แบบก็มีน้องๆเนาะเขาก็มาร่วมด้วยก็ได้มาก็ขยะเยอะเยอะมากมากแบบทีแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แล้วก็แค่นั่งจุดเดียวเนี่ย เราเก็บได้เป็นถุงๆอะแทบไม่ต้องย้ายขยายไปไหนแล้วแบบมันเยอะมันเยอะถึงขั้นที่แบบว่าเราไม่คิดว่า <laughs> ไม่คิดว่าคนว่าขยะอย่างที่มันลอยมาเนี่ยมันลอยมาจากไหนแล้วมันสะสมมาเยอะขนาดนี้คือแบบต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะเก็บหมดที่มาเนี่ยแบบเอ๊ะ2-3 ชั่วโมงที่มาเนี่ยมันเก็บได้อาจจะเพียงแค่แบบไม่ถึง1%ของเขาด้วยซ้ำไปแล้วก็มีจิตอาสากลุ่มอื่นมีคนมาเก็บเยอะมากเป็นร้อย200 300คนเลยก็แบบรู้สึกดีแล้วรู้สึกแบบตอนเก็บก็จะบอกน้องไปเนี่ยพลอยดูนะว่ามันมีขยะประเภทที่ไม่ย่อยสลายเลยให้เลือกเก็บ
อืม
พลาสติกแข็งถุงพลาสติกที่มันสะสมมาแล้วมันหมักหมมจนแบบมันเกิดกลิ่นแบบเนี้ยเราก็ให้เก็บอะไรที่มันไม่ย่อยสลายก่อนเพราะว่าเราถ้าเราจะเลือกเก็บคือมันเยอะจนที่แบบก็ต้องเลือกเก็บอะไรที่มันไม่ย่อยสลายพวกไฟแช็กพวก มันเป็นพลาสติกแข็งอะค่ะคือมันเยอะอยากแบบอยากให้พอเราเก็บแล้วเราจะแบบไม่อยากใช้ถุงพลาสติกอยู่เลยอะไม่อยากใช้พลาสติกเลยอะก็จะบอกน้องบอกเนี่ย
อืมครับ
แม่บอกทำไมถึงแบบไม่ให้ใช้พลาสติกพยายามไม่ใช้ถุงพลาสติกคือแบบเป็นคนที่แบบอย่างนี้มานานแล้วแล้วแบบพอพามาเก็บแล้วก็จะได้รู้ว่าเนี่ยแหละมันเป็นภาระของโลกจริงๆนะถ้าเกิดเราไม่ทำเราแล้วยิ่งเราไม่เก็บรักษาเราทิ้งเราไม่ช่วยดูแลเนี่ยมันก็จะเยอะเยอะจริงๆอ่ะอยากให้มาเห็นนะคะ จ้ะ
รอยยิ้มอาสาเก็บขยะบางปู